สบายดีสบายดีพี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเนาะมาผมมาพอกับสาวราวสินเก่าสิลเคยเนาะพี่น้องในมือน,นี้กับารากาสิมาเล่าเรื่องเล่า <c oughs> การที่ว่าอยู่เมืองกรุงเทพเนาะพี่น้องคือสาวราวอยู่ในเมืองกรุงเนาะ <c oughs> พี่น้อง <c oughs> ชีวิตกระสิ สิลําบากเน่เนาะส่วนนี้สาวเรายังมีงานเลยพี่น้องแล้วก็สมพ่อเขาจังหวัดดอกย้าในป่าปูนอันนี้เขาก็สิพาพี่น้องไปเ่าปูนด้ไงเนี่ยวิวทัศน์ที่อยู่พรามเก้าเนาะตึกแห่งนี้ก็จะอยู่พรามเก้าเด้อพี่น้องเด้อเขาเป็นเป็นอพาร์ตเมนต์น่ะคล้ายๆตึกที่แบบว่าสวยงามอลังการเป็นหมือนแนการ์ตูนอเมริกันเลย เหมือนอยู่ในโลกการ์ตูนเลยเนาะเลี้ยวไปทา้งแนเขาก็เห็นแต่ปากปูนเนาะคือขอโทษขอกาะไถ่นำในการทถ่ายภาพเนาะสาวล่าวก็ทอกเกาอภัยหลายๆผับของโปรตีนหนาจอเนาะก็คือในช่วงนี้มีสุขวะวีเรือเลื่อนเลื่อนละลาย พี่น้องเอ้ยสวีค่ะอยู่ในเมืองกรุงเฮาก็สิทายทอดอีธีชีวิตอยู่ในเมืองกรุงก็คือนี่คือที่ว่าเฮามาอยู่ประเทศไทยตอนนี้สาวเราก็สบายดีเนาะคือเฮาก็จะไปต่อบัรเนาะต่อบัดก็คือมีพี่น้องชาวลาวเนาะ,ะที่ไปรุตตู่ไปรุตู้นั่มีกันหมดกัน 13,14ที่นั่งเนาะก็คือชาวลาวกับสีเดินทางไปเขาก็มีหมู่หวมทางไล่คนก็นมีแจ่เพื่อนบ้านประเทศลาวเขานั่นเองหขข้าปสิเดินทางมุ่งหน,น,น้าไปบ้านแหล่เนาะอยู่จันทบ,บุรีเนาอะนนอนก็คือสิบุ่งน้าไปตั้งแต่ กลางคืนหรือว่า2ี่สิบนาฬิกาเมื่อมาหอดถึงบ้านแหลมหรือว่าบอง่อบัดนั่นเนาะเอาก็ิเสียนภาพบยากาที่ว่ามาติดดึกเอามาหอดตรงจุดนี้ก็คือตีฉีกว่าๆเนาะพี่น้องกว่าการมีพี่น้องซาลาวและพาม่ากัมพูชาก็จิไล่กุลาคกุลเวลส่วนลายดัมาเนีเวียดนามน้มลาวกัมัด ลาวมากัมพูชานี่แหละพี่น้องที่หลายที่หลายสุดคือขึ้นลาวอย่างไรพี่น้องอะประเทศเท่าฉีดลล่กหมูวเลยอยู่ในบ้านแหลมนี่สิมีถูกถูกวันเลยเนาะเพราะว่าการบ้านแหลมเนองพี่น้ใส่รถตู้กันดีเนาะไปต่อบัาเนาะแต่ละข้างคือเดือนละข้างเนาะก็คือชาวลาวแต่ข้างนี้ก็ชาวพี่น้องเอ้ยมาหอด เอากมาพอสาวสวรรด์นาคีที่กันได้พี่น้องสาวสวรรด์นาคีทั้งสองเลยเนี่ยเอาก็มาพอสาวสวรรด์นาคีที่กันเนาะนี่คือมีแต่พี่น้องใาคิวเนาะทานไปต่อบัดบั่นแหลมเพราะว่าเข้าลงมาจากรถแล้วเขาก็ไปยื่นคิวเนาะเพื่อจะต่อแล้วก็ชาวเราได้มาต่อรอคิวเมื่อรอไป ไปต่อบาทเนาะพี่น้องเพราร์จีจังสองจังเขาทีสี่ประมาณตอนนี้ประมาณหางมุ้งสาวสาวลาบบิคิวทำกันมีคิวแต่เ้าเนาะสามสิบแปดกับประมาณแปดกับมุ้งถึงกับหกจินมุ้งห้ากันถึงได้คิวกับเบลเนาะแต่มีโอ้ยมีผู้บ่าวลาวเด้อเป็นสี่หกสาวลาวนะ นะฮะอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องไม่ตีไม่ตีจิตมิตรภาพที่ดีเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเ้ากะตอนนี้ก็เดินทางมาหอดแล้วก็คืออยู่จุดบันเลมเนาะพี่น้องถึงในหอบจากซิเมนจากปีและ <c oughs> ที่บุได้มาก <c oughs> คือว่าแล้วเนาะมาใหม่มาใหม่มหมพี่น้องก็คือมีแต่ซาลาวแล้วกะ ประมาณเนาะที่ว่าเพิ่นไม่มาต่อบัตรคือเพิ่นกับสีเล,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 ลเี้ยงไล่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 กันแบบนี้แหละพี่น้องสีนัง่งโตปุต๊บโตปุ๊บเพื่อรอคิวสาวลาเป็นหนึ่งในหันที่ว่ามารอคิวนลง่นเพราะว่าเพื่อจำต่อหม้อหรือว่ามาต่อวาสปอร์ตเนาะจต่จรอเนาะพี่น้องเดี๋ยวฮะกับสีถ่ายกันที่ว่า การเดินทางการสิ่รวม,วมให้เบึง่งเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บอทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเข้ากับสิสงวนลิขสิทธ์ไว้นำเนาะข้บต่โลกว่าพี่น้องเห็นบัตรขาดสองวันเลยอยากร้องไห้เสียตั้งหนึ่งกันขาดสองวัน ขอห้องให้สักมือเด้อพี่น้องเพื่อความอัน,อน,อนตันจ่ายไผ่ศิวาดามากยาเนาะอันนี้คือความรู้สึกที่อันอันันใจที่มาเห็นเวียงอยู่ไทยแล้วเฮาก็ยังมีวิยาเขตุนเนาะก็คือแบบเป็นอย่างใดลละรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ท้อลายเนาะพี่น้องจังแด๋สาวแล้วก็สิสูสูเด้อพี่น้อง กพรอะบายนี้พี่น้องนั่งกำทังสุขลักษณ์บัตรขาดเสียหนึง่งพันบาทโอ้ยเนาะงานกับบมีเงินกับบมีแห่งกับซ้ำเติมพี่น้องเอ้ยช่วยสารลาวเนี่ยบัตรขาดบัตรขาด พี่น้องเดินทางครับแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวในปุกนอด้ที่กเพเพราะว่าเดินทางไปน้ำาะคนเนี่มนมาต่อจะซืออยู่บ้านแหลเนาะโอเดี๋ยวตาลองสีรีวิวอีกเดืออเนาะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้เอาแต่กำลังขึง้นรถกำลังเทล็ดจากการต่อวัดกำลังเดินทางกลับเห็นแล้วตอนนี้กะขากลับแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิพาพี่น้องส้มถั่วกรุงเทพเนาะระหว่างท,ทางไปก็ลายตากระอุดหนาเนี่ยเด้อพี่น้องผมตอนเฮา ถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอนี่คือตอนเาราสาวเราอยู่รถตู้เนาะก็คือเ้ากลับจากต่อบัสแล้วก็คือเป็น,นมื้อไม่เนาะเป็นช่วงบ่ายๆเลยได้พี่น้องเผื่อเขามาฮอดกรุงเทพสิตกอยู่บ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วเพระว่ามาฮอดกรุงเทพจะบ้านแหลมมาถึงกรุงเทพก็ประมาณเดินาาดดทนางก็บบ่ายหนึ่งบ่ายสองเพื่อรถกลิ้งเงียงกัน ที่มห้อนห้องน้ำประมาณพอบ่ายสามผู้เล่น้องนี่กับสีเก็บภาพบรรยากาศทางข้าบองปูนตึกคอนโดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะหรือวัติคือศาส์ภาพบรรยากาศที่ว่าอยู่กรุงเทพ่ผู้ใดที่อยู่บ้านเฮายังทะเลลงมากรุงเทพกลับบึงภาพบรรยากาศที่ชาวลาวไทยโพนที่ิบองเนาะก็คือ ตอนนี้ตาล่ายัางนอนกินขาลิงอยู่จะะต่อไปพี่กำลังเย็นใจเห็นตาลราคุณนมโมงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเป็นการสู่งานในเมืองกุ้งกินหลังจากเรามาจะต่องเราก็จะกินขนมปังหิวข้าหรือเกินพี่น้องเอ๋ยวันนี้เราใส่ครบทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่นี้ก็สิ่งอำนาจัดเลยค่ะขนมปังคนสัมผัสไทยไงเด้อไอิ้นครีมหรือว่าไอติมเนาะกินขนมปังไอหายใจหิ่งอนนี้ซันผึ่งกัาโรสตูโอเคบายบายนะคะพี่น้องขอเพิ่มแหงจากขนมปังไอชิ้นอร่อยอร่อยพี่น้องไม่ได้กินเค้า นี่คือขอมนขอมนปังอาหาราาโปรดฉ้นโอ้โอเรียนหรือว่าลดลดลดมันลด,ลดสบายแนซะบแซบพี่น้องที่นี่สาวลาวกับสีแดงลาวผาจาง